สวัสดีครับวันนี้เราก็จะมาเล่นเกม Roblox นะอีกแล้วนะครับอันนี้เราจะมาเล่นเกม I wanna the game Beta Test นะครับ เฮ้ยเก ใครมันยอม เฮ้ยเอ้า ปิดผู้เล่นไป เดี๋ยวคือว่าผมจะเล่นกระตุกแค่ไหนโอ้โหเปิดมาก็กระตุกแล้วอะ ขนาดปิดผู้เล่นแล้วเนี่ย โอเคผมขอเปลี่ยนการตั้งค่าก่อน เกย การตั้งค่าแป๊บหนึ่ง ระบบเสียงเต็มหน้าจอด้วยตัวเองเหรอคุณภาพกราฟิก อีเก ก็ปรับเหลือหนึ่งแล้วนี่ คุณภาพกราฟิก โอเคช่างมัน FC ว่ะก็ KFC KFC ไป เหมือน ช่องอื่นอะ ช่องใครนะที่เป็นหมา ไม่รู้ แล้วเป็นหนึ่งไม่ตอบกลับเลยเลยเหรอ วันนี้ผมเชิญ ผามี FC ตึงจัดเนี่ย ใช่นี่เพื่อนผมเองนะครับ คิวผมก็ดูมาอันที่สองแล้ว ผมรู้เลยว่านะครับเพราะแอบเล่นมาแล้ว เอ้า โอ้ย เริ่มมาก็ตายแล้วอีเก กดรวมๆเลยกด เตรียมพร้อมแล้วอีเก อู้หัวร้อน เริ่มหัวร้อนแล้ว เป้าหมายไม่มีครับมีแต่การชนะได้ แต่สุดท้ายน่าจะยากนะครับ เดี๋ยวก็เล่นกันนี่ดู เอ้า โอ้ย ผมคิดว่ามัน ผมคิดว่าเนี่ยด่านแรกหัวร้อนไหม เอ้า โอ้ยจะกระโดดข้ามเก้ เพื่อนของคุณได้เข้าประสบการณ์ด้วย เยี่ยม เอ้า โอ้ย อู้ โอเคด่านแรกยังไม่ผ่านลีตุด เอ้ย ได้อยู่ ขออาบน้ำแป๊บเดียว10 นาที <laughs> ขออาบน้ำแป๊บเดียว10 นาทีโอ้ ตอนนี้มันกี่โมง <laughs> ยังไม่ถึงเวลาที่ผมจะต้องอาบน้ำ เอ้า กระโดดไม่ไกลเลย ด่านแรกคน <laughs> ด่านแรกก็เหลี่ยมแล้ว แต่สุดท้ายนะครับ เล่นไม่ได้แน่นอนด่านสุดท้ายเพราะมันเครื่องผมก็กระตุกอยู่แล้วอ่ะ เข้าไป <laughs> หมวกนะครับเอามาซ้อนกันนี่แหละ เอ้ย ต้องมาตอบ <laughs> ต้องมาตอบด้วย เนี่ยผมปิดแล้วเนี่ยเป็นแบบไม่โชว์คนอื่นนะ เพราะว่ามันจะได้ไม่กระตุก ปิดหมดเลย ไอ้ที่เขียนคำว่าโชว์นี้ผมจะปิดหมดเลย เออ ไม่ใช่ครับพี่ อันนี้ก็ โอ้ย โอ้ย ไอ้แสงเลเซอร์ <laughs> แสงเลเซอร์เหลี่ยมเว้ย มันมีปุ่มพิเศษด้วยเริ่มใหม่ <laughs> อีง่าด่านเลขยังไม่ผ่านเลย โอ้ย โอ้ยเริ่มมาก็เรียบร้อยแล้วโอ้ โค้ด error 277อีเก๋เอ้ย อีเก๋เอ้ย เอาเฮ้ยเธอผมมาด่าน3วะ บั๊กปะเนี่ย น่าจะบั๊กเมื่อกี้ โอ้ โอ้ยผมนอนเล่นดีกว่า <laughs> เล่น มีคนชื่อเนโกะเลยนะ ปิดผู้เล่นแป๊บมันกระตุก ไม่ใช่กูดาวดีปิด ปิดไป พอรู้สึกว่าพอปิดแล้วมันจะลื่นขึ้น แขกจะได้ไปดูว่าเฮ้ยผู้เล่นใครผ่านหรือเปล่าเงี้ยมีเทคนิคผ่านยังไงเงี้ยเดี๋ยวมันจะรู้ เดี๋ยวก็จะรู้ โอ้ยแค่กระโดดไอ้ไฟนี่ยังไม่ผ่าน อันที่3นี่อย่างยากอะ ไฟอันที่สามนี่โคตรหัวร้อน อันแรกมันก็ลอยขึ้น อันที่สองจะเป็นไฟนะ <laughs> เดี๋ยวจะโดนให้ดูไฟที่สองเดี๋ยวเดิน มันจะฮับพี่ <laughs> เออ นะดูนะ เนี่ยครับ ฮับพี่ เนี่ยอีกแล้ว มอนเตอร์ขี้อะไรเนี่ย มันจะแปลหมดเลยนะอันนี้ผมแปลเป็นไทย ไม่เหมือนของคนอื่นโอ้ย ชี้เอาเข้าไป อุ้ย นิ้ว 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 โอ้ยมันจะไปถึงได้ไงนี่กด มันจะถึงได้ไงวะเมื่อกี้ ต้องกระโดดข้ามวะ เฮ้ย ตอนกระตุกเนี้ยโคตรดี ตอนไม่กระตุกอะโคตรดี เฮ้ยมันแน่แน่อย่ามากระตุกตอนนี้ วิ่ง เอ้า โอ้ย เกมจีเอ้ย อยู่ดีๆก็บั๊ก อยู่ดีๆก็กระโดดเองอะไรวะ โอ้ยมาฮับพีอะไรอีกวะ มาฮับพีอะไรอีกวะ โอเคนะผมจะดัดผ่านตรงนี้ยังไงเจ อะไรเนี่ย ใครไม่รู้ พิมพ์มือ เอาเว้ย เอาอีกนิดเดียว อุ้ยนิดเดียวอ่ะ พิมพ์เพื่อ เกือบ อ่านด่าแล้ว ยังไม่ได้เปิดไมค์อ่ะไม่งั้นเดี๋ยว <laughs> เปิดเดี๋ยวเสียงผมก็จะไม่ได้ยิน <laughs> เกมหัวร้อนแห่งปี <laughs> เกมหัวร้อนแห่งปี โอ้ยเนี่ยหัวร้อนจริง เข้าสู่ตรงนี้กันต่อ แล้วจะผ่านยังไงวะ โอเค ค่อยๆ เอาเฮ้ยผ่านแล้ว yes yes ผ่านด่านแรกแล้ว อุ้ยกว่าจะผ่าน เยี่ยม <laughs> ไม่เชื่อมาผ่านอันสุดท้ายนะแมวนะ โอ้โห ได้เริ่มใหม่พอดีอะ อะไรวะเนี่ย หลบ เลเซอร์ และปิด ปิดอะไรวะ มันคืออะไร อ๋อ ปิดผู้เล่น ปิดไม่ เห็น ผู้ เล่น เขียนไงวะ ผู้เล่น ลืม เขียนไงวะผู้เล่น ผู้เล่น อ่ะ โอเค ตรงปืนเหรอ ดู โอเค เดี๋ยวเราอาจจะอธิบายไง กระโดด และ กลับ มา โอ้โห เซิร์ฟนี้มีแต่คนไทยเหรอ เฮ้ย จริงดิ เซต เป็นหนึ่งคือไม่พิมพ์อะไรเลยอ่ะ ด่านต่อไปกันเลยดีกว่า อะไรอีกอะ ถามอะไรมาอีก มาด่านที่สองกันเลยครับผมจะโดนอะไรอีกไหมอะไรเนี่ย เดี๋ยว โอ้ไม่ได้ไปเลยเดี๋ยว อะอะไร โอ้พิมพ์ตอบกลับมาเลยโหลดปืนยังไง กระโดดรีบกลับมาไง โอ้ยไม่เข้าใจอ่ะกะ โดดเลยกลับมา ตอนปล่อยเลเซอร์ ตอน มันปล่อยเลเซอร์ โอ้ยไม่ไปได้เดี๋ยว เล ตอนปล่อย โอเค เยี่ยม <laughs> มาดูว่าไอ้นี่จะโดนอะไร
You must die.
โอ้ย you must die What อ้าว
You never see it coming. You see
อะไรเนี่ยเอ้ย
that's alright.
เอ้า
You're done.
เปิดคอมเมนต์ก็ไม่ดูด้วยโอ้ เอาเข้าไปโอ้ย ยังจะมีเพลงมาปวดประสาทดูมันทำโอ้โห What the mail ยังจะมีเพลงปวดประสาทอีกโอ้ โห ยังจะมีเพลงมาป่วนประสาท What the mail โอเคไปเราจะมาเกกันนะคะ
You never
โอ้ โอ้ย โอเคได้ <laughs> เพลงปวดประสาทยังมาด้วยไวเลนที่สุด โอ้โหทำแล้วไม่ได้เหรอวะ อุตส่าห์บอกไปขนาดนั้น โอเค ก็มีเหตุผลเดียวแล้วแหละถ้าทำไม่ได้อะ โทรศัพท์ เพลง กระ ตุก ทำไมเขียนแล้วไม่ได้วะ โอเค <laughs> เขียนแล้วไม่เห็นด้วย โอ้ย เกมหัวร้อนแห่งปี You must die! โอ้ย ดียังไม่โดนไอ้นั่นอีกอะ <laughs> You never see it come back. You see come mama this is just so I done that ปานเป๊ะ โอเค ไม่น่าเชื่อ โอเค โอ้นั่นไงมีกระแพง น่าจะถ้าไปอีกต้องมีก้อนเมฆแน่ เอ้า ไม่มีเหรอ เช็คใหม่ดิ อ่ะนั่นไง โอ้โหโดนโอเควันนี้ว่าด่าน จากสอง โดนเพลงไม่หยุด เพื่อนยังอยู่ไหมเนี่ย ยังอยู่นะ โซเซต <laughs> เอ้า เพื่อนออกไปหมดแล้ว เฮ้ยแฟนคลับออกไปหมดแล้ว เอ้า เหลือแค่เพื่อนละที่ชื่อเป็นหนึ่ง ไปกันต่อ เป็นหนึ่งมีช่องใหม่ ช่องสองช่องเลย โดนเพลงไม่หยุด เออนั่นแหละ <laughs> โดนเพลงไม่หยุด เก๋ย อย่ามายุดมาสไตล์อะไรของมันวะ ตัวนี้ต้องมานั่งหลบก้อนเมฆด้วย
You never see
โอ เค ได้ ได้ ก้อนเมฆเมื่อกี้ เกือบหลบทันแล้วนะเมื่อกี้ เพราะมันจะมีแบบ มันไม่มีกระแพงกั้นเมื่อกี้ ส่วนที่คนไทยหัวร้อนกัน เขาเลยคือแบบเขาหัวร้อนกันด่านนะ เออด่านแรกคือยังไม่ผ่านกันเลย ด่านแรกคือเขาหัวร้อนกันเยอะมาก ด่านที่สองก็แพ้ แพ้กัน สุดๆกันถึงกันแค่ด่านสองอะเอาจริง
You never
เอาโดนมาถึงช่วงตรงนี้กันอีกแล้ว เก ถึงช่วงเกกันต่อ มันก็จะมาอีก โอ้ยอีกนิดเดียว แล้วมันจะกระตุกทำเป๊ะอีกอ่ะ โอ้ย มันจะอีกนิดเดียวแล้วเมื่อกี้ขอผ่านด่านสองเลยไม่ได้เหรอคลิปเนี้ย
You must die!
อ่ะแค่จะกระโดดข้ามมันยากจังเนี่ยเกมันมีกระโดด double jump เพื่อที่จะให้เรานี่ได้
You must die!
โอ้ยอู้จะได้ โอ้ยอยู่นี่ เอ้ย yes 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 อ้าวเฮ้ย เป็นหนึ่งเชิญเข้าอันนี้ด้วย โอเค ทุกคนก็ขอลาไปก่อนจะบ๊ายบายครับ เดี๋ยวเข้ามาเล่น EP หน้ากันนะครับ